กาแฟกินแล้วแข็งสุย่างวะเนี่ย ฮะแข็งหอตาบ่
พักของก่อนนะ
ให้กาแฟ มากินกาแฟด้วยนี่
นั่ง นั่ง พักกาแฟก่อน
กาแฟรสเด็ด
เอาคือหนางามถึงมือนี่ ฮะ
ว้าว
พอดีเลย
อยู่ใส่ไปเที่ยวใส่นั่น
โอ้ยอยู่ใส่งานนึงก่อนล่าง
โอ้
นั่งก่อนนะก่อน
นางคนงามไปหาหรอบ่
ฮะ
นักงานบอลนี่ไอ้ายบ่อยู่ น้องว่าจะไปหา
คิดว่าจะคล้องแซ่บที่สุดอ่ะ
โอ้ยน่ากินอ่อน
ฮะ
หนูกินเค็มไหม
เข้มอ่ะเข้มมัน
หนูกินเค็มหนูกินอ่อน
เออโอ้ยแซ่บดี
มื้อนี้ได้ขายได้ยักแก้วแล้ว
ใน400แล้ว
นี่มาแล้ว
เงินบ่
ไปเห็นรถพิสันเป็นกลับบริขายของให้มัน
มันก็ได้เร็วใช่ปะ
ขายได้400แล้ว
มันก็โอเคเลยว่ะ
เอามาเลยคนละครึ่ง
โอ้เด็ก
คนละครึ่งสิ
ห้ามกลับนะกินข้าวก่อน สบู่ตู้ถามมีสบู่ไปซื้อสิลูก
บ่กินบอกคนเราบ่กิน
บอกว่าให้หนูไปขายหน้าบ้านหน้าบ้านให้นาดาขาย ขายดีเลยตรงนั้น
หน้าบ้านเขาบอกให้เฮ็ดอิหยังจากของบ้านเขา
โอ้ยหมองจอดรถยังบ่มีนั่งมันไปหาขายของหั่น
หม้องจอดรถบ่มี
หมองจอดรถก็ยังแหย่กันอยู่
กาแฟสูตรอิหยังก่อนนี่ ฮะ
ก๊อปปี้สูตร
คอฟฟี่สูตร
บอกเขาไม่ได้
กาแฟรุ่นยี่ห้อก๊อปปี้สูตร
ก๊อปปี้สูตร
บ่กล้า
<laughs>
ยังกล้า
อิหยัง
ดูโลโก้ดูโลโก้
แน่โลโก้
ชาบ่เนี่ย
ใกล้เคียงเห็นไหมสีสังเกตสี
โอ้นี่บ่
อ่า
นี่บ่ ฮะ
จ้า
สตรอเบอรี่นมสด
ไปเหยียบน้ำมาเหยียบในบ้านเลย
มันเป็นอย่าง
บ๊วยแดง
อย่าถามบวยแดง
โอ้ยเดี๋ยวว่าจะตั้งทั้งหน้าที่สนอก
โอ้ยมัน
เป็นคนแบบคนหัวใจเป็นแบบไม่กิน
บ่มีสุ่มไง ลูกค้าถามเห็นเกี่ยวน้ำลูกค้าถามว่าน้องร้านกาแฟน้องอยู่ตรงไหน
มันต้องมีสุ่มอยู่หม้องนี้
ตอนแรกนะว่าจะซื้ออยู่ เอาไปไม่เลยไม่ใช่จะถูกนะมือกว่านะ
ปาด
ไม่ว่าบ่ มือกว่านะเอาแบบนี้แหละ
หาสปอนเซอร์ด้วยล่ะ
นั่งเตะใส่เตะขวด
หลายเนี่ย กาแฟใส่หยังแหน่ใส่ผงชูรสนำอยู่บ่
ใส่เกลือพอ
ของหนูใส่ผงชูรสไปเลย
<laughs> บ่ได้ใส่กับเบิดแล้ว
อันนี้นมข้นหวานตามมะลิ
ไม่มีแล้วมะลิน่ะ
เนี่ย
เออรุ่นใดน่ะมะลิน่ะ
เกิดบ่ทันติ
บ่ท่าน รุ่นนี้คาร์เนชั่นได้ทุกยี่ห้ออันไหนถูกเอาอันนั้น
กาแฟกินแล้วแข็งซุอย่างบ่เนี่ย ฮะแข็งฮอดตาบ่
ตาแข็งอยู่แต่ยังอื่นบ่รู้
อย่างเงินบ่แข็งบ่
ยังอื่นบ่รู้บ่ได้พิสูจน์
คนคักไปไหนกัน
ฮะ
คนคักไปไหน
ที่จริงมันต้องมีเครื่องตี
บ่
ปั่นตัว
เครื่อง400ประมาณ400 500เครื่องตี
โอ้
เราไม่มีเครื่องตี เราประหยัดงบ
ก็ลงทุนแหน่เห็นว่ากันนะ
บ่ลง
<laughs>
ซ้ำนี่ก็กินได้อยู่
เอาเงินไปหมดทางอื่นก่อนสิ
ต้องมีอยู่ ถ้าสุ่มตั้งเป็นหมื่นเดียว
ก็สุ่มกันเป็นหมื่นแล้ว
อันน่าเสียใจอันเงินอันนั้นไหม คนละครึ่งไหมอดหลับอดนอน
แล้วลง เราชนะวันที่29ลงใหม่
เออ เออทำไม แต่ว่ามันก็สิบ่เปล่าคืออันคนละครึ่งมั้ง
ไม่เราชนะปล่อยให้ลงถึงวันที่12 กุมภาพันธ์
เพราะอันนี้มันคืออะไรบอกเขาว่ามาตรา33เขาจะซอยบ่แม่น
บ่ได้ มาตรา 33ลงไม่ได้
บ่คือยังเขาประกาศอยู่ว่ามาตรา3เขาจะซอยเข้าประท้วงกัน
เขามีวิธีช่วยวิธีอื่นแต่เขายังไม่รู้ว่าจะช่วยแบบไหน
อืม
ซื้อกาแฟหยังก่อนนี่ซื้อสิขึ้นป้ายนี่ซื้อจั่งใดก่อน
บอกคนเนี้ย
ชาสบายดีเหรอ
ฮะ
ชาสบายดีเหรอ
ชาสบายดี
เออแล้วหาหนูบอกไปเฮ็ดมา เฮ็ดที่บ่ ควรเข้มข้นขาได้นะ
กินเข้มไงอันนี้ยังไม่เข้มนะยังไม่ถึงเอสเปรสโซ่นะ
ชาสบายดี
เอสเปรสโซ่เนี่ยจะเข้มกว่านี้อันนี้แค่ลอง
โอ้เข้มแล้วก็กินบ่ได้ดอกกันของนาหนูนะเพิ่นบอกไปทันน่ะ
กินก็ เอามากินให้มันขมไม่เข้ม
อืม
ตั้งแต่เบียร์กินยากกว่านี้ยังกิน40
แต่เจ้าเนาะ
ปิดฝาอยู่บ่
ปิดอย่างนั้นนู้นอย่างเฮีย
<laughs> น่ะหนูยังสงสารอยู่
ลอง
มา
อืม
เอาที่เราก็หนาเดียว
ชิมกาแฟ
ว่าเข้ม กินไม่ได้
เข้มหรือเข้มข้น
เข้มก็กินไม่ได้นะกินก็ลาเต้
เป็นอะไร
ของ
ถ้าคนไม่กินเข้มจะบอกว่าไม่อร่อยถ้าคนกินเข้มจะบอกว่า
แซ่บอยู่
แต่น้ำให้เข้มข้นดีอะอยู่
เข้มข้นเกินนะกินไม่ได้
อยู่หามันบ่ค่อยนี่ได้บ่ค่อยแซ่บ
แม่ค้ากินไม่ได้แม่ค้ากินแต่ลาเต้
แซ่บกาแฟ
มันเข้มโพด เมืองบอกกินเข้มเนาะ
กินหมดได้จัง
ไม่ลูกค้ากินหาก่อน หนาโคเอฟไปเลย
แม่นว่าล่ะ
อันนี้ยังสองแต่ต่างนะ
ให้เบอร์โทรมีแต่เบอร์โทรหมูกระทะ
โอ้ยเป็นยังไงเนาะ
ก็เขาก็ปล่อยไปเลยฉันรบกวน
กาแฟสูตรเข้มข้น
เข้มข้นไม่เข้มยังไม่เข้มสุดเข้มสุดเอสเปรสโซ่
เขาก็เห็นเพื่อนนะ
แก้วละ25 บาท
25 บาททุกเมนู
ทุกเมนู
รวมปั่นก็25 บาท แม่ค้าใจดี
อันนี้นะได้ซื้อแฟรนไชส์เขาบ่ซั่น
ไอ้เอามาจากหมู่
หมู่ให้มา
หมู่ให้มาแลกกันกับสูตรของเฮาเฮามีสูตรน้ำสลัดเฮาก็แลกกัน หมู่ก็เอาสูตรกาแฟมาให้เฮาแต่ก่อนหมู่เปิด เดี๋ยวนี้เขาเซาเปิดไง เขาบ่ได้เปิดเขาเลี้ยงลูกน้อยเขาก็เลยให้เฮาเปิดแทน หมู่เปิดเดี๋ยวเขาให้ซุ่มหน้าร้านบางงามหมดละเขาบอกให้ยกมาเฮาบ่ยกเฮาบ่คิดว่าเขาจะขายไง เอาไปมาเขาลือซุ่มจริงเจ้าของมาขาย
<coughs> สูตรก็ขายกันเท่าไหร่ก็ซื้อแฟรนไชส์เท่าไหร่จักหมื่น
ค่าสูตร90,000ตกแต่งร้านเบ็ดเสร็จก็หลายแสนเป็นแสนแล้วถ้าตกแต่งร้านแต่สูตรอะซื้อเป็น90,000
สูตรก็เหมือนนั่นแล้วร้านนี่แล้วแต่เขาจะแต่งบ่แต่งหรือ
ต้องตกแต่ง
ต้องแต่ง
ต้องแต่งเพื่อจะบ่ให้เสีย
ไม่เสียชื่อเขา
บ่ให้เสียชื่อเขา ตกแต่งเบ็ดเสร็จประมาณ250,000
ว้าว เหมือนพวกอเมซอนจังซี่
ใช่คุณซื้อสูตรแล้วคุณก็ยังต้องตกแต่งร้านให้สวยให้ผ่านเหมือนของเขาทุกอย่างต้อง perfect อ่ะ
แมคแคนยอนจังซี่อะติ
ต้องใช่ซื้อสูตรเบ็ดเสร็จตกแต่ง300,000
ต้องเฮ็ดให้เป๊ะ
เป๊ะ
คือของนอกเลย
ใช่คือของเขาตามที่เขาตามนี่บริษัทเขาก็บอกขายเป็นไส้
ต้องครบเสร็จ
ครบเสร็จมันขายมันก็โอเคนะขายอยู่พัทยาได้หลายนะ
กินกล้วย
กินกล้วยกินกล้วย
ไข่ลิง นี่แหละกล้วย
นั่นคือใครมาใส่ครูไงเหรอ
แม่ส่งมาให้เพิ่น
โอเค
ไข่ก็ยายสุพินส่งมาให้
สบายเหรอวะ
ไข่เป็ดยายสุพินส่งมาให้
ไข่
ไข่ลูกไงเบอร์ศูนย์มาไปหาเพียงลูกหน่อยตรงนี้
อันนี้ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
อันนี้ทำแล้วแต่ยังไม่ต้ม
ร้านมีบะกล้วย มีบะกล้วยมาจากบ้านอีกเด้อ เอา
ทุกอย่างแม่สุพิน
กล้วยแม่ตะคงไข่แดงอีก
โอ้โหกล้วยมาจากไก่แห้ง
ก็บอกให้สุพินหน่อยให้สุพินขอจานก่อน พอดีเด้อ
จอยแห้งบ่
สวัสดีครับ ช่วงนี้เลี้ยงบ่ค่อยดีนะก็เลยจอย
เห็นยายไหมหนุ่นเออดีครับยายก่อนดีครับยายก่อนหนึ่งครับพูดหน่อยสิลูก
หนูบอกเด้อ
เก็บมันไปให้บ่ สบายเที่ยวนี่
เพิ่นจะไปอยู่เพิ่นจะจองไปหารับจ้างถอนมันเขา
โอ้ โอ้ยแต่บ่มีแห้งจะไปหารับจ้างถอยมันอีกมั้ย
โอ้ยเราแข็งแรงขึ้นอย่างนี้
แม่นบ่
เบิ่งเพิ่นจอยเพิ่นหยังเบิดเนาะ
จ้อยเสียกินเบียร์เบิดมือละ3 ขวด
ป้า
สู่เจบ่ได้ดอก
มาหากินกาแฟอยู่อั่น ชลบุรี
มาหากินไก่คัก
มีฮอดกินฮอดกล้วยมีฮอดกินฮอดไข่เค็มพู้นแหล้ว
เป็นไหนล่ะเข้มบ่ใครอ่ะ
บ่ได้ซิม
บ่ได้กิน
พี่ตุ๊กก็ว่าแซ่บอยู่เด้อล่ะ แต่ก็ต้ม
เอาไปไม่ได้เฮ็ดไป
บ่ได้เฮ็ดบ่มีเวลาเฮ็ด อันเก่ากินทันได้เบิดอยู่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดใหม่
เฮ็ดไม่ว่ามันสิเน่าก่อนเด้
เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นกัน
ต้มเกลือจะ3-4ห่อน
เกิด อืม
ว่าสิกลับไป บ้านก็เขาบ่ให้ออกจากพื้นที่ชลบุรีอยู่แล้วนี่โอ้ตายเลย
เซ็นเอกสาร
ก็ไม่ได้บอกหรอก
เซ็นออกได้นะ
มากักตัวหรอก
คันไปแล้วไปคันไปได้พุ่นเขาสิกักให้อยู่พุ่นอีกบ่แม่นติ
เออ
พุ่นน่ะ
จักอีกหรอก
โอ้ เฮ็ดจั่งใดบ้านทางนี้บัดนี้หาไปพุ่นอยู่พุ่นเป็นเดือนบ้านทางนี้ก็สิบ่เป็นหางหนูซะบ่
มันมาก็ได้ดอก
อืม
แล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ปลดล็อกจังหวัดใดแน่ผู้นี้
อืม
ชลบุรีนี่ติดคัก
ยายก็จักสิเข้าใจบ่บุ ยายก็ได้ มีแต่
อยู่หรอวะ ถ้าขออยู่ใกล้ของว่าไปได้ที่แถวบ้านเพียบ้านยังเป็นขอยก็ยังบ่เข้าไปเลย
อืมบ้านเทพเขาติดบ่ เป็นบ่
บ้านเทพติดเขามาจากอ่างทองมางานศพ ตำบลโคกมะม่วง
อืม อ๋อ
เขาปักตัวแม่กันผู้ใดติดเขาก็ปัก
เขาปรับจั่งใดล่ะ
ติดคุก10 มื้อเราก็ปักเป็นเงินจักบาทผู้นี่
อ่า
โอ้โห
อันนี้มันนโยบายของผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยบ่หรือจั่งใด หรือนาย
ของจังหวัด
ของจังหวัดเลย
เออ เฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์นะแต่ว่าจังหวัดอื่นบ่ฮู้
อืม
ผู้ว่าราชการนั่นสินะ
นาดา นาดาถือเลยนาลืมตากผ้า
อืม
ตากผ้าเลย
มันก็ต้อง คนที่ให้เข้ามานำแหล้วเนาะ ผู้ใดกักด่านผู้ใดให้เข้ามาผู้นั้นก็ต้องรับผิดชอบนำแหล้วเนาะ
ฮู้ว่าเจ้าของ กลุ่มเสี่ยงอยู่กับเขามั่งสินะ
อ๋อ คันบ่เป็นบ่ติดก็บ่มีปัญหาแค่กัก14มื้อซื่อๆแม่นบ่
เออ
แต่ถ้าฮู้ว่าติดว่าหยังนี่ ฮู้ว่าเจ้าของติดหยังเข้าไปนี่โดนติดคุกแท้แม่นบ่
ติดแล้วถ้าหูเป็นผลบวกกับโดน
อืม
หายแล้วกุลาเขาจะเอาไปติด
อืม
เฮียมาพอดี
รักษาหายแล้ว
อะไร
แต่คือถือกินกุ้งบัดนี้ลุงเผากุ้งบ่
สวัสดีครับเจ๊
ฮะ
จ้า
อืม
หนึ่งไปแล้ว3 โล
โอ้ยบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องไปเอาไม้ไปเอาไม้อยู่
เอาว่าทุกคนเริ่มไม่ต่างกันเลย
เมื่อใด <laughs> โอ้ส่งค่ารถแหน่ซั่นน่ะ
คนมีตังค์เอาคนมีตังค์ว่ายาก คนมีตังค์ว่าคนมีตังค์ว่ายากตัว
โอ้
มือนี่
โอ้ยคนไม่ต่างเขาไปเอาว่าปันไส้เขาว่าปันไส้
ย เออ คำว่าปานใส่
พอดีล่ะอันค่าใช้จ่ายหมอบิว ประเมินแล้วประมาณสัก45,000 3 เดือน
กำลังใส่เงินหน่อยบัดนี้ลูกสาวเพิ่น
ฝึกงาน
ไป
เฮีย เก็บเงินไปให้ลูกสาวฮะ
ลูกสาวใหญ่
นะ
อิหยังเกาะ
อีแนนเป็นยังไง
นอนเฝ้าสมบัติอยู่หันแล้วตั้งเฮียนเพิ่นแล้ว มันก็ไข่แน่ล่ะแต่มันเป็นเบอร์เป็นอันนี้อยู่
ว่าใกล้สิไปเฮ็ดงานแล้วว่าสิไปให้ ไอ้พี่น้อยเสริมสวยแต่งผมทรงผมให้ใส่วิกใส่หยัง
เอาวิกไปเฮ็ดบ่เป็นสิให้อ้ายสอนให้ว่าซั่นอ้ายบ่อยู่อ้ายไปเที่ยวซั่น
เขาไปทะเลมื้อนี้
คือใส่เหรอ
ไปทะเลไปเที่ยว
คือยังอยู่ทะเลอยู่
อยู่เกาะล้านว่าซั่น กลับก่อนเด้อล่ะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
มา
บาย
ไปโทรหา
มื้อใดสิไปเฮ็ดแจ่วฮ้อนกิน
ไปนางไปก่อนไอ้ น้องไปเฮ็ดงานเด้อ
ได้นะเท่านาไปหน่อยก่อน
ได้ได้
ไปหาลูกบ่พอจะไปใส่
มา
เอา <laughs> ลูกหาย